ข้อสิบสี่ดอกจันข้อนี้ข้อสอบเวลาสอบเข้าจะเจอบ่อย ข้อสิบสี่ดู ข้อนี้จะเจอบ่อยมากนะครับในการสอบเข้านะฮะดอกจันไว้ข้อนี้เจอบ่อยมาก เวลาสอบเข้าเจอแน่นอน เขาบอกว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน เอ็ม เอ็น ขนาน พี คิว บอกมุมนี้มาสิบองศา ถามว่า A คือมุมเท่าไหร่ หามุมนี้ อ่ะทำสิ ทำเร็วทำได้เปล่า ข้อนี้ข้อสอบจะเจอบ่อยมากเวลาสอบเข้าป หก เข้าม หนึ่งนี่เจอประจำ บางทีเจอจะอยากเยอะกว่านี้อีก อันนี้ยังน้อย ทำไงครับ รู้วิธีคิดไหม รู้เปล่า เอาละครับจำหลักไว้เลย ถ้านักเรียนเจอข้อสอบที่มันยึกยักยึกยักอยากไปอยากมา ให้สร้างเส้นขนานหลายๆเส้น นักเรียนก็ลากเส้นอีกเส้นหนึ่งที่มันขนานกับสองเส้นเดิม ได้ไหม ให้สร้างเส้นขนานอีกเส้นหนึ่งขึ้นมาขนานกับสองเส้นนี้ มุมนี้สิบมุมนี้เท่าไหร่ สิบ จากโจทย์เขาบอกทั้งหมดนี่มันกี่องศาครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้โจทย์ให้มาเท่าไหร่ครับ เอ้าโจทย์ให้มาเท่าไหร่เร็วร้อยอะไร ร้อยสามสิบ ตรงนี้สิบเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้เท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบ ทันไม่ทัน ร้อยยี่สิบกับ A บวกกันได้อะไรเนี่ย ร้อยยี่สิบบวก A ต้องได้อะไร ร้อยแปดสิบเพราะ เป็นมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นคู่ขนานเข้าใจยัง นี่ ข้อสอบอันนี้นะเจอบ่อยมากเลยนะ ทำเป็นปะครับตกลง งงไม่งง ให้ทำยังไง ให้ลากเส้นขนานเพิ่มมาอีกหนึ่งเส้น แล้วตรงนี้มุมแย้งกับอันนี้ นะ ได้มุมนี้เสร็จตรงนี้มันร้อยสามสิบใช่ไหมหักออกไปสิบเหลือร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบวก A ได้ ร้อยแปดสิบ A ตอบหกสิบเคยเจอป่ะแบบนี้ เอาผมยกตัวอย่างคล้ายๆข้อนี้ให้ดู นี่ เนี่ยบางทีเจอโจทย์แบบนี้ ยึกยักเต็มไปหมดเลย ทำได้ไหมถ้าเจอแบบนี้ทำได้ไหม นักเรียนก็ลากเส้นตรงนี้ขนานขึ้นมา ลากตรงนี้ขนานขึ้นมา แล้วก็ลากตรงนี้ขนานขึ้นมาเข้าใจป่ะ มองเป็นเส้นขนานให้หมดกี่เส้นห้าเส้นขนานกันเข้าใจป่ะ แล้วก็ไล่ไล่ไล่มุมมุมแย้งนะมุมแย้งกลับไปกลับมาเข้าใจวิธีป่ะ เข้าใจไหม พูดง่ายๆก็คือถ้านักเรียนเจอข้อสอบที่มันมีสองเส้นนี้แล้วยักไปยักมาให้สร้างเส้นขนานเพิ่มเข้าไป เข้าใจหลักยัง เออจำหลักนี้ให้ดีๆนะ จะเพิ่มกี่เส้นก็เพิ่มเข้าไปเถอะให้มันขนานเข้าไปไม่เป็นไร นะข้อสอบชอบออกมากเลย นะเวลาสอบแข่งขันเนี่ย